สวัสดีครับท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคมหกแปดนี้นะครับ ต้องบอกว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมากๆนะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมหกแปดนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีดาวความสำเร็จโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะ ที่หมายถึงการเงินหมายถึงรายได้ของท่านเนี่ยโอ้โหมันหมายถึงโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จ เป็นเศรษฐีโอกาสที่ท่านจะเกิดความมั่งคั่งแก่ดวงชะตาโอกาสที่ท่านจะหมดหนี้หมดสินมันมีมากๆนะฮะหลังจากนี้หนึ่งปีนะ ส่วนรายละเอียดอื่นจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครนะฮะ กดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นเศรษฐีนะฮะ มาคุยกันก่อนนะครับโอ้โหต้องบอกว่า คนลัคนาราศีพฤษภหลังจากนี้นะครับมันเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการหาเงินหาทองเป็นช่วงเวลาของความสำเร็จเรื่องของการเงินนะฮะ ถึงแม้ดาวพุธนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะ โคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับซึ่งหมายถึงกระทันหันหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้นนะบางตำราบอกเป็นที่เสียนะครับไม่มีผลเท่าไหร่นะฮะ เพราะการที่ดาวสบดีนะครับโคจรเข้าสู่ ราศีมิถุนนะครับเข้าสู่ภพกระดุมพระ ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคม จนล่วงเลยไปเกือบหนึ่งปีหลังจากนี้นะฮะมันทำให้ดวงชะตาเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะดาวสบดีหมายถึงอะไรนะดาวสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะการช่วยเหลือการอุปถัมภ์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ หนึ่งปีคนลัคนาราศีมิถุนมักจะมีโชคลาภมักจะมีความสำเร็จในเรื่องของเงินทองนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องของเงินทองนะฮะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของเงินทองท่านที่มีหนี้มีสินแน่นอนครับคุณมีโอกาสหมดหนี้หมดสินท่านที่ต้องการแสวงหาความมั่งคั่งเกิดขึ้นในชีวิตมีโอกาสสำเร็จ ท่านที่ต้องการมีหน้ามีตาในสังคมมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันเป็นจุดมันเป็นโอกาสในการหาเงินหาทองของท่านมาแล้วครับไม่ขี้เกียจไม่เลือกงานเท่าไหร่นะฮะฉลาดในการหาเงิน ฉลาดในการเก็บเงิน ความมั่งคั่งความสำเร็จชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีเนี่ยมักจะมาถึงตัวคุณแน่นอนนะในเรื่องของการเงินนะ ขอให้โชคดีครับหลังจากนี้ครับ ในเรื่องของความรักนะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนภพความรักนะฮะโคจรได้ตำแหน่งนิจนะอยู่ในราศีกรกฎนะโอ้โหต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาเรื่องของความรักมักจะอ่อนแอนิดนึงนะฮะ อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้โฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองก่อนเพราะว่าหลังจากนี้เรื่องของการเงินการทองของคุณมันจะโดดเด่นขึ้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะในเรื่องของการงานบ้างนะครับ คนลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานนะดาวการงานก็คือดาวพระราหูนั่นเองนะโอ้โหดาวราหูต้องบอกว่าโดดเด่นมาก ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดาวราหูจะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับโอ้โหในรอบกี่ปีไม่รู้นะครับ ดาวพระราหูนะครับโคจรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับและจะโคจรยกย้ายราศีอีกครั้งในวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนหกเก้าโอ้โหเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับที่ ดาวพระราหูจะโคจรในราศีกุมนะครับก็ทำให้การงานของคนลัคนาราศีพฤษภมีความมั่นคงมากขึ้นนะ มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จเรื่องของการงานนะท่านใดที่หางานอยู่มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสสมหวังมีโอกาสได้งานดีๆนะฮะมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำในเรื่องของการงานได้เช่นกันนะ และดาวพระเสาร์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับยังโคจรอยู่ในราศีกุมอยู่นะครับเป็นคู่มิตรกับดาวพระราหูนะครับก็จะยิ่งส่งเสริมเรื่องของการงานให้แก่คนลัคนาราศีพฤษภมากขึ้นนะฮะ ส่วนตัวดาวพระเสาร์นะจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะฮะโคจรเข้าสู่ภพลาภะกลัคนาดาวพระเสาร์นะเป็นดาวที่มาจากภพสุภะสุภะหมายถึงความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะฮะหมายถึงความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องนะครับโคจรเข้าสู่ภพกัมมะก็มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสสมหวังนะฮะเสาราหูนะหมายถึงพรรคพวกหมายถึงเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการงานเพราะทีมงานเพราะเพื่อนนะมีโอกาสที่จะยิ่งมีทีมงานยิ่งมีเพื่อนนะครับที่ดีก็มีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินก็โดดเด่นมากและในเรื่องของโชคลาภก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะเพราะดาวพระศุกร์ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภดาวเกี่ยวข้องกับความรัก โคจรเข้าสู่ภพลาภะกลัคนานะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมกราคมแล้วนะโคจรย้ายครั้งคือสองมิถุนายนนะการที่ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับในภพลาภะเนี่ยก็เป็นจุดค้ำจุนดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสจะมีโชคลาภมีโอกาสจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของโชคลาภในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้ได้เช่นกันนะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพพันธุโคจรเข้าทับลัคนาครับ มันมีโอกาสที่คนลัคนาราศีพฤษภจะยิ่งสำเร็จมากขึ้นนะครับโดยการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องได้เช่นกันนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพพันธุนะครับ และดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสจะสำเร็จสมหวังมีโอกาสได้ชื่อเสียงเข้ามานะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังได้เช่นกันโอ้โหต้องเรียกว่า ดวงชะตาของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมักจะมีความโชคดีโดดเด่นมากโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า เป็นดวงดีมากๆนะครับ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่คนลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ หากใครที่ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใคร กดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ และไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม